วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องฮวงจุ้ยทำงานยังไงนะครับ เวลาที่เราจัดบ้านจัดฮวงจุ้ยเนี่ย ตัวอาคารที่เรามองเห็นสร้างขึ้น นะครับ สิ่งที่เรามองไม่เห็นมันเกิดขึ้นตามพร้อมๆกัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฤกษ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององศาทิศทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทิศทางที่ทำร้ายหรือส่งเสริมดวงชะตานะครับ ดังนั้นเวลาที่ เราไปหาซินแสโป้หยี่หรือซินแสหมอดูจีนเนี่ยหมอดูดวงจีนเนี่ยเขา วิเคราะห์แล้วว่า ดวงท่านนั้นท่านนี้ ไม่มีตัวโชคลาภอยู่ การที่เรารู้ว่าไม่มีตัวโชคลาภอยู่เนี่ยเราจะต้องหาโชคลาภจากตัวทิศทาง ไม่ใช่นั่งรอโชคชะตา นะครับ การนั่งรอโชคชะตานั้นเนี่ย มันเป็นอะไรที่บางทีไปเจอบั้นปลายชีวิตอายุ 70-80 ไปแล้วช้าไปนะครับ แต่ที่ถูกเลยเนี่ยจะต้อง ใช้ฮวงจุ้ยช่วยก็คือทิศทางส่งเสริมดวงชะตานั่นเองนะครับ และไอ้ตัวอาคารที่เราสร้างไปบนองศาอะไร ทิศทางแบบนี้องศานี้ต้องจัดแบบนี้ จัดยังไงคือจัดตัวล้อมรอบบ้านและจัดจุดจุดนั้นของบ้าน ประตูหน้าต่างเตาไฟ บันไดห้องน้ำหัวนอนเตียงนอน นอนแล้วแอร์อยู่ตรงไหนถ้ามีเครื่องฟอกอยู่ตรงไหนตัวนี้ส่งผลหมดนะครับ ทำเมื่อไหร่ ทำตอนที่เรารู้ฤกษ์ ฤกษ์ดีไม่ได้ดีกับทุกคนนะครับเวลาเราไปเปิดปฏิทินฉีกๆเปิดปฏิทินฉีกๆเราอาจจะไปเจอคำว่าวันธงชัยนะครับ แต่วันธงชัยถ้าลองไปดูที่เขตหรืออะไรที่เป็นทะเบียนราษฎร์นะครับ ท่านก็จะเจอมีวันในวันธงชัยมีคนเสียชีวิตนะครับว่าวันดียังมีคนตายก็แปลว่าไม่ได้ดีกับคนคนนั้น หนึ่งไม่ได้ดีกับคนนั้นสองทำเรื่องนั้นไม่ได้เช่น วันนั้นดีทำศพดีวันนั้นดีทำบ้านดีถ้าเอาวันทำศพไปทำบ้านเกิดเรื่องอะไร ถ้าเอาวันทำบ้านไปทำศพเกิดเรื่องอะไรเกิดนะครับ ตัวนี้เกิดทีนี้ ซินแสบางคนเดี๋ยวนี้รับงานสร้างบ้านรับงานเลือกบ้าน เขายังเลือกฤกษ์ไม่เป็นเลยตัวนี้น่ากลัวมาก เพราะว่าถ้าหากผิดฤกษ์แล้วไปชงถูกตัวเจ้าบ้านนั้นเนี่ย เคสที่ผมเจอมาเนี่ยเจ้าบ้านเส้นเลือดสมองแตก นะครับ บางทีลูกหลานก็อาจจะเกิดเรื่องเกิดราวถ้าไปชงตัวซ้วยผัว ก็โดนเส้นเลือดโดนเจ้าบ้านถ้าไปโดนบริวารก็คือต้องโดนตัวสาสัวสามสูร ได้แก่ตัวสุขภาพการเงินและบริวาร ถ้าโดนตัวซ้วยผัวก็เจ้าบ้านถึงตายหรือเส้นเลือดสมองแตก ตัวนี้สำคัญถ้าไปโดนใบจรที่เทียงขัดตีชงหรือดวงตกด้วยนั้นเนี่ย ก็อาจจะตึงเหล่าฉู่หรือกลับบ้านเก่า บางคนก็ใช้คำว่าชุกสัว ก็ไปสุสานเนี่ยนะฮะ ทีนี้เมื่อกี้มีคำว่าสุสานก็ ฝากไว้นิดนึงตอนนี้มีหลายคนใช้คำว่าแซกี แซกีบางคนก็ใช้คำว่าทำแซกีไปแล้วครอบครัวนี้9หลุม10หลุม8หลุม คนเจ๊งก็มีจากแซกีเพราะซินแสจะขายที่อย่างเดียว ซินแสบางคนเป็นเจ้าของที่ซินแสบางคน กินคอมมิชชั่นกับสุสานนะครับ แล้วก็โอ้ยพูดแต่เรื่องแซกีแซกี ทำผิดหมดตัวทำผิดถึงตาย ในเคสที่ ไม่ได้เอ่ยนามในเคสที่ไม่กล้าพูดถึงชื่อ ท่านที่ใช้งานผมเนี่ย ก็มีเคสที่ผมได้พูดไปเมื่อไลฟ์สดในกลุ่มไปแล้วว่า ตอนฝังผู้วายชนท่านหนึ่ง คู่ชีวิตของท่านยังอยู่เนี่ยจะต้องทำแซกี นะครับตายแล้วเรียกฮกกียังอยู่เรียกแซกี ทีนี้ตัวเหล่าตัว หรือคนดูแลสุสานเนี่ยเขามา action กับซินแส ซินแส ก็น่าจะอ่อนนะฮะจริงๆซินแสต้องแข็งแข็งแล้วสู้ตายเลยเพราะว่าอะไรมันเป็นหน้าที่ของท่านท่านรู้อยู่แล้วว่าทำผิดเลิก คนที่ทำแซกีจะต้องตาย เลยจาก กิ๊กยิกกิ๊กซีตรงนั้นไปแล้วบางทีมันเป็นตัวร้ายนะครับ ก็สรุปก็ซินแสถอยพอซินแสถอยเหล่าตัวที่ดูแลสุสานก็ น่าจะทำต่อพอเป็นแซกีปุ๊บครบปีก็เสียชีวิตตามไปอีกท่านหนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวสำคัญนะครับคือทิศถูกแต่ผิดฤกษ์ ทิศถูกแต่ผิดฤกษ์ส่วนถ้าทิศถูกฤกษ์ถูกเป็นยังไง ก็ผู้ใหญ่บางท่านก็ป่วยนะครับเมื่อป่วย ทำแซ มีคู่ชีวิตเสียชีวิตทำฮกกีและทำแซกีฝังคู่ นะครับ ฝังคู่ปุ๊บ จากค่าไตสูงๆเกือบจะต้องฟอกแล้วเนี่ยกลายเป็นปกติ เป็นเบาหวานน้ำตาลต่ำก็เป็นปกติตัวนี้นะครับแต่ผมเรียนตรงๆเลยว่า ผมเองก็ไม่ค่อยชอบรับงานแซกีเจ้าอู่เท่าไหร่นักนะครับเป็นเรื่องส่วนตัวผมไม่ชอบนะครับผมชอบรับงานบ้านคน ผมชอบรับงานบ้านคนเพราะอะไร งานบ้านคนเนี่ยบางที จัดไปแล้ว เขาเห็นผลเขาโทรมาขอบคุณเราชื่นใจนะครับ เห็นวัยรุ่นบางคน จัดไปเขาเจริญเติบโตเราก็ชื่นใจนะครับเพราะบางคนลูกค้าเนี่ย อายุรุ่นหลานรุ่นลูกนะครับเพราะว่าบางคน20ปลาย30ต้นเนี่ยเริ่มทำธุรกิจออนไลน์แล้วนะครับก็บอกตรงๆว่าชื่นใจ อย่าง เคสบ้านจื้อหลังหนึ่งบ้านจื้อมี2หลัง ท่านแรกจัดปุ๊บ อายุ30นะครับจัดปุ๊บใน8เดือน จากไลฟ์สดอยู่ในบ้านคุณแม่ ในห้องคุณแม่ก็กลายมาเป็น โฮมออฟฟิศ3ชั้นพร้อมทีมแอดมินอีกเป็น10คน อีกรายหนึ่งก็ ตกแต่งยังไม่เสร็จแต่เอาทีมเข้าไปขายก่อนแต่ทุกจุดเราบอกแบบนี้ละ เข้าต้องเข้าฤกษ์นี้นะตกแต่งก็ตกแต่งฤกษ์นี้ เข้าฤกษ์นี้แล้วจัดแบบนี้นะขณะขายตอนนี้กลายเป็นยังตกแต่งไม่เสร็จต้องขยายแล้ว นะครับผมชอบทำงานให้คนเป็นมากกว่าผมพูดตรงๆผมเคยถูกเชิญไปเป็นซินแสแปลงฝังนะฮะ เซลล์เขาโทรมาเชิญแล้วก็ เชิญไปเป็นซินแสประจำแปลงฝังแต่พอดีเราทราบว่าที่สุสานแห่งนี้ ฝังทั้งคนเป็นคนตายคือแซกีฮกกีเจ้าอุ่ง และมีช่องเก็บอัฐิ ทั้งหมดจะเป็นทิศทางเดียวซึ่งผมก็ไม่รับ ทิศทางเดียวยุค 8ยุค 9ยุค 1ใครบอกว่าดีที่ขวย991661ไม่จริงมันไม่ได้ดีกับทุกคน หลายคำถามที่ผู้ใหญ่และคนที่ผมรับงานและผมนับถืออยู่ในใจเนี่ย เรียกใช้งานผมเนี่ย ถามผมว่าทิศทางไหนดี ผมก็บอกว่าทิศดีไม่ได้ดีกับทุกคน นะครับเพราะอะไรเพราะถ้าเราพูดแคบทิศดีประจำยุคแล้วอยู่ดีๆมันเกิดร้ายกับเขาอะนะฮะ ถ้าซินแสหวังจะขายที่อย่างเดียวแล้วพูดคำว่าทิศดีแบบนี้ดีกับทุกคนไม่จริงนะ เกิดว่า991661มันเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับเป็นเคียงเกียมสุข หรือสุขเกียมเคียงหรือเคียงเกียมไหหรือไหเกียมเคียงเนี่ยพอดีผมมาต่างจังหวัดผมไม่ได้ถือหลอกแกไว้ ตอนนี้ไม่เปิดหลอกแก เกิดว่าเขาในดวงเป็นอิกซึ่งอ่อนแอเป็นกะซึ่งอ่อนแอหรือมีซิงมีมะโรงติดมาตัวหนึ่งหรือมีมะเสงติดมาตัวหนึ่ง เคียงเกียมสุกนะฮะเคียงเกียมสุกหรือสุกเกียมเคียงหรือเคียงเกียมไหหรือไหเกียมเคียงใช้ไม่ได้ ชงดวง ชงดวงแล้วถ้าบอกว่าทำแซกีเจ้าอุ่ง เจ้าอุ่งยังค่อยยังชั่วนะแต่ถ้าบอกว่าทำแซกีแซกีเนี่ยต้องแยกก่อนพอตายแล้วเนี่ยต้องเอาไปฝัง เขาเรียกฮกกีนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าโอเคคุณไปเอาตัวมีติดตัวสุกตัวไหมาสองตัวนะฮะตัวจอตัวหมูมา แล้วถ้าไปติดปุ๊บเนี่ยแล้วลูกเขามีคนเกิดมาโรงอ่ะ แล้วถ้าลูกเขามีคนเกิดมาเสงอ่ะ นะครับ คุณได้เงินแต่ลูกหลานเขาเกิดเรื่องตัวนี้ผมที่ถูกเชิญเป็นซินแสแปลงฝังผมถึงไม่รับ ผม จริงๆแล้วเนี่ยคนมีวิชาเนี่ยเดินไปดิวกับสุสานไหนก็ได้ผมบอกไว้เลยมันเหมือนเซลล์ขายโครงการบ้านเนี่ยนะฮะเหมือนเซลล์ขายโครงการบ้าน บ้านหลังละ10 ล้าน100 ล้านอะไรก็ได้นะครับมันเหมือนการเป็นเอเจนต์ขายบ้านแต่ไปขายสุสานไงใช่ไหมฮะแต่ว่าความ happy ที่กลับมาแล้วเนี่ยผมอยากทำงานคนเป็นผมชอบทำงานคนเป็นเอางี้แล้วกันเพราะอะไรเพราะว่า เพราะว่าเราได้ชื่นใจ ไม่ถึงปีแล้วนะเขาต้องโทรมาขอบคุณหรือขยายกิจการเขาชื่นใจนะครับแล้วทำแล้วเนี่ย รู้สึก happy มากกว่านะครับส่วนค่าตอบแทนนั้นเหรอ ค่าตอบแทนผมก็พอใจในสิ่งที่ผมเรียกคือบางท่านมองว่าเฮ้ยทำไมผมเรียกราคาขนาดนั้น แต่ผมเรียกราคาขนาดนั้นผมจะมีวงเล็บไปข้างล่างว่าสิ่งที่ผมทำส่งผลถึงปีอะไร ได้ถึงปีอะไรแล้วหมดพลัง นะครับ ถ้าท่านจะเอาต่อไปไกลกว่านั้นท่านจะต้องจ่ายเพิ่ม หรือท่านจะคุยไว้เลยว่ายุค8 9 1โอเคผมคิดรวดเดียว เพราะอะไรเพราะพอถึงหมดยุค9แล้วเกิดว่าท่านจะมาต่อยุค1ให้ลูกให้หลานปุ๊บ ราคาไม่ใช่อย่างนี้แหละ ผมก็ต้องคิดแพงถูกไหมฮะถูกไหมฮะเกิดเอาอย่างนี้ ในระบบที่ผมจัดให้บางท่านวางผังไป3ยุคเนี่ยมีหลายท่าน ถ้าท่านไปจ้างวิชาเดียวกันไม่เอาเมืองไทยนะ ไม่เอาเมืองไทยเอาเป็นสากลหน่อยเพราะว่าเมืองไทยผมเห็นบางคนโพสต์โพสต์โพสต์แล้วก็คัดเลือกผิดนะครับ เอาเป็นสากลหน่อยนะครับเอาแบบ ซัมงัว ตัว3ตัวนี้พอมันใช้รวมกันเนี่ยเราจะเรียกว่าจงฮะนะครับ เอาแบบที่จัดเหล่งซัวเหี่ยงจุ้ยแบบครบๆตัวกระตุ้นแบบครบๆ เขาเรียกยุคละ7.2 ล้าน นะครับก็เขาหารเป็นเดือน เขาหารเป็นเดือนในลักษณะนี้เนี่ยผมรู้ว่าคนไทยไม่สู้ แต่จะ7.2 ล้านเนี่ยผมเรียนตรงๆนะฮะ ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ผมเคารพนับถือและท่านเสียชีวิตไปแล้ว ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเล็กๆเนี่ยเขาเรียกยุค8ยุคเดียวก็3 ล้านแล้ว3 ล้านแล้วนะครับ3 ล้านแล้ว ถ้าอย่างนี้เนี่ยถ้าคนรู้ฝีมือเนี่ยเขา โอเคนะครับมีหลายซินแสที่ทำผู้ใหญ่เจ็บมาเยอะ ออกแนวการกุศลเยอะแล้วก็ทำผู้ใหญ่เจ็บเยอะขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับก็ตัวนี้แหละทำให้ท่านอาจจะ มองแต่ภาพลักษณ์ไม่ได้ต้องมองฝีมือหน่อย มองผลงาน เล็กๆน้อยๆก่อนแล้วค่อยคุยงานใหญ่กันก็ได้นะครับแต่ก็ระวังระวังนิดนึงเรื่องฤกษ์ถึงตายไม่ตายก็ป่วยไม่ป่วยก็เจ็บ โอเคงั้นวันนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ